เหรอ
อืมมันมีเสียง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ เมื่อนี้ตอนนี้เวลานี้ค่ำคืนนี้กับสาว Rissty พาเลาะเนาะมันสาว Rissty พาเลาะมาเล่นทงหน้า
เสียงตกครับ
บ้านพอกนะคะ ตอนนี้จ้ำก็ขึ้นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ อยู่กับอ่าเจ๊แผนคนสวยเนาะพี่น้องเคยเห็นเจ๊แผนคนสวยแล้วในอ่า
นี่เขาจะคุยน้ำหมอ
YouTube สาวลิตี้เนาะ <laughs> เวลากลางคืนค่ะพี่น้องคุณค่ะ
สามสาว
เราใต้ไฟนะคะ ไฟแสงสีสุดเป็นแบบนี้เนาะ
แสงสีอะไรคุณแม่
ไฟแสงสีเปิดเอาจังสิค่ะพี่น้องคะเป็นบรรยากาศทงไงทงหน้าเนาะนี่มืดครึ้มแน่เลยค่ะสามสาวนะคะนี่ค่ะ
มีเสียงกบด้วย
มีเสียงกบด้วยเหรอ นะคะ พี่น้องนี่บรรยากาศรอบข้างนะคะ
อุ๊ยน่ารักจังเลยไหนดูดิ
มืดตึ๊บเลยนะคะ อยู่บนเฉียงนานี่ค่ะ
อุ๊ยไอ้นี่มันปลอม
นี่ค่ะ อยู่กับสามสาว
มันเอารูปคนอื่น
อยู่กับเจ๊แผนคนสวยนะคะ
เรื่องญี่ปุ่น อืม
<laughs> อยู่ทางหน้าค่ะ เอฟ ซี
เฮ้ยแม่แต่งตัวเรียบร้อยเอามา
โอ้ยสวยค่ะ สวยค่ะสวยสวย
เคยคุยกับมันหรือยัง
<laughs> สวยค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวสาวสี่พาเราเออ ก็นั่งอยืนนี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศมันก็มืดๆเนาะเฮาไต่ไฟนี่ค่ะโคมไฟ
มันอ่อนอยู่ตลอด
นะคะ
อืม
นี่ค่ะ
อ๋อ
คนสีเขียวอยู่
มีเสียงกบเรานั่งกินข้าวกันนะคะกินขนมด้วยนะคะก่อนสิ
ผักลงไปกันนะ
เอาป่ามาปิ้งให้ได้อยู่บ่
นอนยามแลงค่ะ <laughs> ได้เบิดเอาไปสิล่ะ
ได้แล้วขั้นติดปี
เฮามาหนึ่งกินเนาะ
ปิ้งตรงนี้เนาะได้บรรยากาศ
ได้นะบรรยากาศเนี่ยเห็นไหมคะ เอฟ ซี มืดตึ๊บตึ๊บนะคะ สาวน้องพลอยวานพาเพิ่นสิไปไต่กบสาวจีเลยพาเราเลยปะอยู่ทั้งเถียงค่ะ เอฟ ซี <laughs> เรื่องเถียงค่ะ เอฟ ซี ค่ำคืนนี้ที่บ้านพอกกับสาว Rissty พาเลาะกับเจ๊แผนคนสวยนะคะ ฝากหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ
เอา
กดไลค์กดแชร์ไปด้วยกันค่ะ
เขาสิคุยน้ำมันตรงไหน
ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี นะคะ เจอกันคลิปหน้ากับสาว Rissty พาเลาะใหม่นะคะบ๊ายบาย
เอาเธอ ผู้ใดกดไป
เคยคุยแล้วเหรอ?